นะครับเพื่อจะ นำไปถ่ายทอดให้กับครูฝรั่งต่างชาติที่สอนเทคโนโลยีนะครับ ช่วยกัน โรงเรียน ที่นะครับ
จากความสำเร็จของการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการขยายรูปแบบของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทางไกลในอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นคือ DLIT Distance Learning Information Technology DLIT เป็นการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศที่มุ่งแก้ปัญหาของโรงเรียนขนาดกลาง และโรงเรียนขนาดใหญ่ และการแก้ปัญหาการศึกษาโดยรวมอย่างยั่งยืน DLIT มี 5 รูปแบบ คือ 1. DLIT Classroom ห้องเรียนแห่งคุณภาพ 2. DLIT Resources คลังสื่อประกอบการเรียนการสอน 3. DLIT Library 4. DLIT PLC Professional Learning Community ชุมชนแห่งการพัฒนาวิชาชีพ 5. DLIT Assessment คลังข้อสอบ DLIT Classroom คือการขยายห้องเรียนแห่งคุณภาพจากโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ ไปสู่โรงเรียนขนาดกลาง และโรงเรียนขนาดใหญ่ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม เน้นกลุ่มสาระการเรียนรู้และหัวข้อที่สอนยาก เข้าใจยาก และมีปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ได้แก่ ภาษาไทย
กระบวนการชัดเจน มีการทดลอง
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย
คาถาวิเศษสอนไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้ว อย่าตื่นเต้น
โย โยโย
วิทยาศาสตร์
นะเดี๋ยวพอเคี้ยวไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปร่างอย่างไร
ดูนะ มันเป็นสีอะไร นี่ เอาแว่นขยายส่องดู
คณิตศาสตร์
1 หรือ1คูณ3ก็ได้แล้วแต่เราจะคิดนะครับ จุน้ำได้ เท่าไหร่
ภาษาอังกฤษ
ฉะนั้นตัวนี้ต้องออกเสียง
5 plus 5 The one strategy is use.
สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม
แต่งมาให้สวยงาม คนนี้ยังไม่เขียนชื่อนะคะ ลำวงไหมคะ ลำวงอะไรนะลูก ยังไม่ต้องจ้องลูกไม่ต้องจ้องกระดาษลูก
ในด้านช่องทางการรับชม ครูปลายทางสามารถรับชม DLIT ได้ทางเว็บไซต์ www.dlit.ac.th ในรูปของคลังการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนที่มีตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 เมื่อครูปลายทางกดเลือกระดับชั้นจะตามมาด้วยเลือกกลุ่มสาระการเรียนรู้และหัวข้อที่สอนยาก จากนั้นครูปลายทางสามารถฉายวิดีทัศน์การจัดการเรียนรู้ความยาว 50 นาทีให้นักเรียนชมแบบออนไลน์จากเว็บไซต์ หรือครูปลายทางจะดาวน์โหลดให้ชมแบบออฟไลน์ก็ได้ นอกจากนี้ DLIT ยังมีช่องของโรงเรียนเครือข่ายที่เผยแพร่ทาง YouTube ในชื่อ
อีก4 นาทีขอถ่ายรูปนะครับ
youtube.com/dlit ตามด้วยชื่อโรงเรียน
ครูป
สำหรับโรงเรียนที่มีความพร้อม
.1 มีรับ ครับ
ในการถ่ายทอดการสอนไปยังโรงเรียนอื่นๆ
ต่อไปนะครับ คนที่เป็น
DLIT Resources คือคลังสื่อประกอบการจัดการเรียนการสอนที่ตรงกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มีการ ทดลองที่ใหญ่กว่าเด็กของท่าน
ที่มีการจัดระบบ และหมวดหมู่ที่ครูนำไปใช้งานได้ทันที สื่อมีทั้งวิดีทัศน์ เกม และแอปพลิเคชันต่างๆ
เราที่ใน
ครูสามารถใช้สื่อ DLIT นำเข้าสู่บทเรียน กระตุ้นให้นักเรียนคิดใช้สื่อเป็นคำถาม
ถ่ายรูปนะครับกับ อาจารย์ท่านวิทยากรให้เกียรติบนเวทีครับ
ใช้สื่อเป็นคำตอบ ใช้สื่อเป็นแบบฝึกหัดหรือทบทวนความเข้าใจ นอกจากนี้ยังมีวิดีโอสอนวิธีการทำสื่อรูปแบบต่างๆด้วย เพื่อทำให้ครูมีเครื่องมือที่จะทำให้การสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น นักเรียนเข้าใจเนื้อหาที่ยากและเรียนรู้ด้วยความสนุกมากขึ้น ต่อไปนี้ครูทุกคนจะมีสื่อการสอนที่เท่าเทียมกัน ซึ่งหมายถึงโอกาสในการเรียนรู้ของนักเรียนที่เท่าเทียมกัน DLIT Library คือห้องสมุดออนไลน์เพื่อครูนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้สนใจทั่วไป DLIT เป็นห้องสมุดออนไลน์ที่มีเนื้อหาถูกต้อง แบ่งหมวดหมู่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการและความสนใจเรียนรู้ มีรูปแบบหลากหลายทั้งบทความ
ในวันนี้นะครับ
รูปภาพ และวิดีโอ มีระบบค้นคว้าที่ทำให้ค้นได้ง่าย นักเรียนมีแหล่งค้นคว้าสำหรับการเรียนแบบโครงงาน Project Based Learning ครูสามารถนำสื่อไปใช้ในการสอนรายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้ DLIT PLC หรือ Professional Learning Community คือเครื่องมือในการสร้างและพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพราะการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน คือการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้กลุ่มครูทั่วประเทศ DLIT PLC มีรูปแบบ 3 ด้านคือ 1. สื่อรายการที่ทำให้ครูได้เห็นแบบปฏิบัติการสอนที่ดี หรือ Good Practice ของครูไทยและครูทั่วโลกจากโทรทัศน์ครู
By going and purchasing one of these small electric balls, it really does make a great lesson idea. Put your finger on there. Now, put your fingers on there, everybody except Jack. So here we are, we're holding this, but the circuit isn't complete. We go round until we get to Jack. Now, Jack, hold hands. Lovely.
2. กิจกรรมเพื่อแบ่งปันและเรียนรู้หรือ Share and Learn ผ่านกิจกรรมต่างๆ และผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ 3. กิจกรรมการชี้แนะและระบบพี่เลี้ยงหรือ Coaching and Mentoring ที่โรงเรียน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในโรงเรียน ด้วยครูผู้บริหารในโรงเรียนเอง DLIT PLC จะทำให้ครูไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกชีวิตจะรวมพลังกันพัฒนาการศึกษาไทยและเยาวชนไทยให้ดีขึ้น DLIT Assessment คือคลังข้อสอบที่รวบรวมข้อสอบมากมาย ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 DLIT คลังข้อสอบเป็นการสอบที่เรียกว่า Assessment for Learning สอบเพื่อเรียน ไม่ใช่เรียนเพื่อสอบ นั่นคือครูสามารถใช้ข้อสอบเพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนได้ตลอดเวลา ทั้ง 5 โมดูลนี้ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ที่ www.dlit.ac.th และ DLIT Channel บนแพลตฟอร์มของ YouTube และมีพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือ Share and Learn อย่างกว้างขวาง DLIT มีเป้าหมายเพื่อทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนดีขึ้น นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ครูมีเครื่องมือที่ทำให้เกิดการพัฒนาทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และการศึกษาของไทยได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง